สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้มาแบบแปลกๆพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ได้อยู่หลังฮ้านหมอลำนะครับพอดีมีโอกาสได้กลับบ้านนะครับก็เลยมาเบิ่ง ตอนผมมาที่แรกหันน้ำขึ้นพะนะวะน้ำขึ้นจนว่าจนท่วมเขาท่วมหยังพุ่นละบ่ได้ยินข่าวว่าน้ำลดแล้วนะครับก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังจากที่น้ำมันท่วมเขาแล้วบัดนี้มันลดลงมันสิเป็นจังไดนะครับท่วมคักท่วมแน่พี่น้องท่วมจนบ่มีหม่องตีนะครับมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องหลังจากพี่น้องเห็นอยู่หลังฮ้านหมอลำบัดนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งท้องไร่ท้องนานะครับบรรยากาศยามมื้อแลงตอนนี้เป็นเวลา 4:12 น.ครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนน้ำลดมันสิเป็นจังไดเขามันสิอยู่จังไดนะครับขี่รถเลาะเล่นพี่น้องก็เลยมีโอกาสได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเฮานะครับสำหรับพี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศขึ้นฮอดบ้านดอกว่านะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe แน่อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องปาดขนาด4 โมงแดดยังฮ้อนอยู่ <laughs> ไปเสียพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศครับผมครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับน้ำลดแล้วนี่พี่น้องเห็นร่องรอยเลยพี่น้องเห็นร่องรอยเลย โบ้ย นี่พี่น้อง นะครับผมขี่รถลงมานะครับทางนี้เป็นถนนนั่นแหละพี่น้อง นะครับทางนี้เป็นถนนนะครับแต่ว่ามันหนักน้ำท่วมแต่ว่าตอนนี้มันลดแล้ว นะครับปูนนี่พี่น้องเห็นเรือบ่พี่น้อง เรือจอดนะครับ น้ำท่วมฮอดเท่าใด นะครับก็สิอยู่ประมาณ เบิ่งขีดต้นไม้เป็นหลัก โอ้ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ประมาณเพียงหัวเข่าครับ ประมาณเพียงหัวเข่านี่พี่น้อง นะครับผู้เพิ่นเอาเรือมาจอดไว้ อันทงหน้าอยู่ละแวกนี้ก็คือสิ คือเรียบร้อยนะครับถึงน้ำท่วมไปเลย นี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้เขาก็เลยเน่าไปเลยพี่น้อง น้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมูลขึ้น นะครับน้ำมูลขึ้นนะครับ ท่วมเขานะครับอันนี้พอเอาได้ก็เอา อันนี้พอเอาบ่ได้ ก็ต้องทิมแล้วพี่น้อง นะครับ พูดอะ น้ำขึ้นนี่พี่น้องตอนนั้นวะตอนมันขึ้นนี่บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกถ่ายแต่ตอนมันลด นะครับน้ำขึ้นมันลงมาบ่ได้ โอ้ยพูดแล้วพี่น้อง โอ้ยสังเกตเรือเห็นบ่เรือ เขาจะเอาเรือมาจอด พุ่นกำลังอันคือสิแม่นกู้เขาท่วมน้ำขึ้นมาพี่น้องมันเสียดายนะครับเฮ็ดจังไดก็ได้ที่ว่าเอาเขาขึ้นได้นะครับมันเสียดาย อันนี้ก็สิเน่าเติมแล้วผมว่านี่ พี่น้อง มันท่วมน้ำมันก็สิเน่าเนาะธรรมดาเนาะโอ้ย นะครับ ท่วมคักอยู่ดอกจนได้เอาเรือมาจอดน้ำหิมถนนนี่นั่งเทิงถนน นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องขี่รถไปต่อ เบิ่งวิวต่อ ไปทางหน้าพุ่นละพี่น้องมองหน้ามันขึ้นมาพุ่นละ ตอนนี้มันลดลงแล้วห้อยมันลดลงมันสิเป็นลักษณะใด พี่น้องเบิ่ง นำทางไปนะครับนำทางไป เห็นหอดม่องพี่น้อง นี่คันน้ำมันลดลงแล้วมันก็สิเห็นลักษณะนี้ ร่องรอย ห้อยคนมีคนมากางม่อง น้ำถนน เลย น้ำขึ้นครับตอนนั้น สงสัยคือสิแม่นสัวถิ่มม่องละมั้งนี่ บ่มากู้เอาม่องเลยนี่ โอ้สัวถิ่มแล้วม่องนี่ นะครับ จนในกลางม่องพู้นแล้วพี่น้องน้ำมันขึ้นแห้งครับ มันเพิ่งจะลดได้นี่พี่น้อง เพิ่นวันเขาวันยังไว้กัเขาเน่าแล้วครับพี่น้องอันไหนพ่อกูได้กับกูเอา น้ำขึ้นแห้งครับปีกายนี่น้ำบ่มีปีนี้น้ำมากคักมาแน่ นะครับ มูลพี่น้องมันเป็นมูล ระหว่างเขต เส้นทางเส้นนี้ก็สิใส่หลายบ้านนะครับ 3-4 บ้านหมด ตอนหน้าไปทางน้ำไหลอยู่ครับ แสดงว่าน้ำบ่ทันลดดีปานไหนพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่ง โอ้นี่แหล้วพี่น้องนี่ น้ำมาแห้งครับ น้ำมาแห้งพูดแล้วไหลไปพูดแล้ว พูนพี่น้อง โอมก็ลุยน้ำแล้วครับตอนนี้ ขี่รถลุยน้ำ เอ้า ข้างหน้านี่น้ำบ่ทันลดดีเด้ครับ น้ำลงบ่ทันละคักนะครับ โอ้ไปบ่ได้ เอาน้ำบ่ทันละลดคักมันบ่ใหญ่นี่
บ่
บ่
ท่านรถครับ
โอ้นี่ก็สิไปทางไปพุ่นนี่ไปทางใดนี่
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เลย
ต้องเข้าบ้านพะไลพุ่นแหล้ว
<laughs>
แล่นนำถนนลาดยางอ้อมมาคลองน้ำพุ่นแหล้ว
ติ โอ้อันนี้ กำลังสิกลับบ่
นั่นสิครับ
ได้หลายบ่ใหญ่เทเบิ่งก่อนน่ะ
มาสองสามตัว เก่งหน่อย
เอ้าพากันหอบเอาว่าซั่นคือได้หน่อยแท้
ว่าหันมันต่ำอยู่
ติ โอ้เรามายามป่าพี่น้องเอ้ย
ยามเช้าก็พอได้อยู่
ยามมื้อเช้า นะครับเอ้า พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงว่าซั่นว่า
ลง
ลงก็ลงหลายเติบเนาะ โอ้ นี่ผู้หนึ่งกำลังพายเหี้ยเขามาจอดครับ ผู้ใดบ่คุ้นหน้าคุ้นตา
ตามบ่ตอนแรกตามบ่
อันนี้ผู้ใดน้อมานี่ คือสิแม่นว่าใส่ไส้แล้วเนาะ โอ้หลายบ้านครับพี่น้องหลายบ้าน อันนี้ มาใส่หยังครับนี่
มาใส่เบ็ดมาใส่เบ็ด
บ่โอ้คือหลายแนวใส่แต่เทิงรถ
หลายอย่าง
ที่ โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำขึ้นครับแต่ว่ามันโลลงแล้วล่ะ แต่ว่าทางเรียนมันหักบ่ได้คือเก่า <laughs> มันไปไสบ่ทันได้
เดี๋ยวมาไปหน่อย
โอ้ปลาเค็งสี่ตัว บรรยากาศน้อยๆครับเขากำลังคุยกันเอาพ่อใหญ่น้อยตีนั่น พ่อใหญ่น้อยหวัดดีครับ ตีหูบ่ไผนี่ หูคักๆตี เดี๋ยวว่านี่มันคนแปลกหน้ามาที่สนอก นี่พี่น้อง มันเข้า คือสิแม่นถิ่มละมั้งนี่เนาะ ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับพาพี่พาน้องมาเบิงแต่เขาก็เห็นแต่อยู่หลังหันบัดนี้พามาเบิงบรรยากาศ น้ำขึ้น แล้วมันลด มันกำลังสีลดลง ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องย่างวนอยู่นี่แหละ ได้หลายอยู่บ่ไง
บ่3-4ตัว
ผู้ใดก็คือจังได้แต่3-4ตัวแต่ใส่เบิ่ง อยู่ไสล่ะ
ปลาเข็งน้อยๆ
โอ้ยเนาะ โอ้
มันบ่ได้
โอ้ยผู้ใดก็คือกันแท้
ยามเช้าคือกัน ยามเช้าค่อยได้
ยามเช้าเขาได้หลายติ โอ้ ยามมองติ
ยามเช้าเต็มที่แล้ว
มองมันบ่
เต็มยาม มอง
คันสิไปทางนี้ไปจังใดนี่ไปบ่ได้ติ
ไปบ่ได้
ไปทางห้องกลางนี่ได้บ่คือกัน
พูดแล้วจะเขาบ้านขึ้นบ้านกลางพูดแล้วมาหาหัวสูบ
โอ้ยมันสิไปไกลแท้เนาะบ้าน ยามมื้อแลงครับพี่น้องเลยพาพี่น้องเลาะเบิ่ง น้ำท่วมเขา แต่ว่ามันลดแล้วล่ะ ตอนน้ำท่วมบ่ได้มาพี่น้องยากไปล่ำอยู่ บัดนี้มันลดพอดีก็เลยมาถือแกว่ามัน แห้งแก๊กแสกจักสิได้บ่ได้ พูดอ่ะ โอ้อันนี้ขี้แม่นพญาน้อยครับ บ้านเดียวกันน้ำผมเนี่ยล่ะ มันสิไปกลางที่ขึ้นจะได้นี่
จังว่าสิไปหัดแหวกกลางมองอยู่นี่นะมันสิ
อยู่น้ำนี่บ่
ได้บ่
อันเขาหน้านี่คือสิแม่นถิ่มรถน้อยเนาะ
ทิ้งเขาเสียแล้ว
โอ้มันเสียน้ำเนาะ
เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้เลย เอ้ยของผู้ใดหน้านี่
ของมันประหลัด
มันประหลัดติ
ของบ้านวังประหลัด
โอ้สิกลางร้อนๆนี่นะติ
คิดว่ากลางที่นี่ที่สิถูก
สมคักสมเนียเนาะน้ำเนาะ ปีกายมันขึ้นยังสี่อยู่บ่
ฮะ
ปีกายนี่มียังสี่บ่บ่ได้ขึ้นเนาะ
บ่
มันมาเป็นยามมันทีเนาะ ไปยินหน่อยครับเรากำลังสิกลางมองแล้ว เราสิแวกเอาใกล้ๆนี่ โอ้ยลงไปบ่ได้ดอกพี่น้องมันลึกนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับจังพาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำบรรยากาศน้ำลดโอ้ นี่แหละพี่น้องวัฏจักร